ก็ the last dish ครับ Fruit salad ประกอบด้วย อยู่นี่ผมสังเกตเห็นเม็ดเกาลักใช่ไหมพี่ เอ้ย ไม่ใช่เม็ดเกาลักดิ
ไหนเม็ด
แปะกล้วย
แปะกล้วย
บัว
แปะกล้วยแปะกล้วย
นี่ก็รักมาจากไหนวะ
แปะกล้วย
แปะกล้วย
งงแล้ว
สูตรไหน ไม่ใช่นะครับ เป็นแปะกล้วยเมื่อกี้เล่นมุก
รัสเซียเลย
เอ๊ะแหมมัน
พอดีไหม
ฝึกมากับมือครับชินแล้ว อร่อยมากๆเลยครับ มันเป็น พี่ทำสดใหม่นะเนาะ
อ่า
ทำใหม่เลยมันสดครับ หวาน a little bit sweet very good
ว่าจะเก่งมั้งวะ เอาแค่
Thanks for watching ครับ
เดี๋ยวพอแต่หัวทิ้งไปแล้ว
อืม นี่มันมาร์คหลวง
มีความสุข
เรียนเรียน เรียนแบบ